คดีต้นอ้อเนี่ยนะเนี่ยผมอยากจะอธิบาย นะครับคือผมกับต้นอ้อสนิทกันไหมสนิทกัน นะก็เหมือนพี่เหมือนน้องครับ นะต้นอ้อก็เหมือนน้องผมคนหนึ่ง นะครับคือคนดังๆอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยคนดังๆทั้งหลายรู้จักกันหมดอะทุกคนอะนะที่ โลดแล่นอยู่ในโซเชียลมีเดียไม่มีคนไหนที่ไม่รู้จักกันนะครับเพราะคนดังๆเขาก็จะมีกลุ่มไลน์กลุ่มอะไรต่างๆก็รู้จักกันหมดทุกคนกรณีต้นอ้อถามว่าผมสนิทกับต้นอ้อไหมสนิท นะครับสนิทนะแต่คราวนี้ พฤติกรรมต่างๆของต้นอ้ออันไหนทำผิดก็ต้องรับโทษไป ผมพูดทุกวันครับ อันไหนทำผิดต้องรับโทษ แต่ถ้าไม่ทำผิดก็ไม่ต้องรับโทษหรือถ้าทำผิดแค่ไหนรับโทษแค่นั้นไม่ใช่รับโทษเกิน ทำผิดหนึ่งไม่ใช่ไปใส่ร้ายเพิ่มไปอีกสี่อันนี้ก็ไม่เห็นด้วย นะคดีของต้นอ้อก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐาน ก็อยากจะให้ทุกคนที่กล่าวหาต้นอ้อก็ไปแจ้งความดำเนินคดีฟ้องร้องกันไปคือเอากันให้เต็มที่ว่ากันตามกระบวนการยุติธรรมผมไม่ได้ขัดขวางกระบวนการยุติธรรมก็ยินดีครับ ให้น้องก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับน้องต้นอ้อ ก็เมื่อคืนนี้ก็โทรมาก็คุยกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครคิดว่าต้นอ้อทำผิดคุณก็ไปแจ้งความไปฟ้องร้องไปอะไรต่างๆกัน ตามที่เขาทำผิดตามพยานหลักฐานพยานหลักฐานถึงแค่ไหนก็ดำเนินคดีไป แต่ถ้าเกิดส่วนไหนที่เขาไม่ได้ทำ นะ และเขาถูกใส่ร้ายอะไรต่างๆเหล่านี้นะอันนี้ก็อาจจะเกินไปจากพยานหลักฐานแม้กระทั่งตำรวจเขาจะดำเนินคดีเนี่ยพยานหลักฐานมันต้องไปถึงก่อนถ้าพยานหลักฐานถึงอ่ะก็ดำเนินคดีไปต้นอ้อ นะครับนะผมไม่ได้สนับสนุนการ ซื้อวุฒิการศึกษาโดยไม่ได้เรียนไม่สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่อง การซื้อขายตำแหน่งถามว่าผมไม่สนับสนุน สมมติว่ามีพยานหลักฐานว่าต้นอ้อทำผิดก็ดำเนินคดีไปเต็มที่เลยนะครับ นะครับแต่ถ้าเกิดส่วนไหนที่เขาไม่ได้กระทำความผิดไปกล่าวหาเกินเลย อันนั้นก็ไม่เป็นธรรมกับน้องเขาแค่นั้นเองครับ นะครับ ส่วนต้นอ้อเนี่ยมีมูลนิธิเป็นหนึ่งเนี่ยโดยต้นอ้อเป็นประธานอันไหนที่มีประโยชน์กับสังคมก็ทำต่อไป เพราะมูลนิธิเขาเพิ่งตั้งใน 2-3 เดือนเอง นะมูลนิธิเนี่ยผมเชื่อว่าไม่น่าจะไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรพวกนี้นะเพราะฉะนั้นมูลนิธิเนี่ยช่วยเหลือเด็ก เยาวชนคนแก่สตรีอะไรเนี่ยอันไหนมีประโยชน์ทำต่อไป นักการเมือง นะอดีตนายกรัฐมนตรีหลายคนทุจริตคอร์รัปชันหนีคดีไปต่างประเทศ ติดคุกติดตารางกลับมาสังคมยังให้โอกาสเนี่ย เห็นไหม นะดูอดีตนายกทักษิณเนี่ย คดี คอร์รัปชันเยอะแยะเลย 3-4 คดีหนีไปอยู่ดูไบ17 ปีกลับมา รับโทษแต่สังคมยังให้โอกาส ยังไปขึ้นเวทีช่วยลุงชาญที่ปทุมธานีชนะเลือกตั้งได้เพราะฉะนั้นผมอยากให้มองกรณีต้นอ้อเหมือนกับคนทั่วไป นะเหมือนกับคนทั่วไปเหมือนกับนักการเมืองเหมือนใครต่างๆนะเหมือนกับนักร้องนักประท้วงเยอะแยะมากมายคืออันไหนผิด ก็ ต้องรับผิดอันไหนถ้าเป็นคุณงามความดีแยกออกจากกัน นะอย่าไปทุบ มูลนิธิเขา มูลนิธิถ้าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดมันก็อยู่ต่อไปบางคนบอกว่าจะไปปิดมูลนิธิเขา ถ้ามูลนิธิเขาทำผิดก็ปิดเลยครับ นะเหมือนกับ สมาคมบางสมาคมก็เคยโดน ท่านเสรีพิสุทธิ์ไปร้องจนปิดไปแล้วก็มี ถ้าอันไหนไม่ได้ทำประโยชน์นะ หรือว่าทำผิดกฎหมายก็ว่ากันไปอันนี้ขออนุญาต ตรงไปตรงมานะครับนะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบต้นอ้อเนี่ยเวลาเขาดังมีชื่อเสียงทุกคนก็ไปเกาะกระแสเขา นะสื่อเซอร์ต่างๆก็เป็นไง ช่วยกันกระพือข่าวเขาก็ถือว่าเป็นแหล่งข่าวที่ดีแต่พอ พลาดพลั้งขึ้นมานี่ก็โอ้โหยำกันยับ และคดีต้นอ้อเนี่ย ผมอยากจะให้ข้อคิดนะครับ กับทุกท่านเลยนะครับ เรื่องต้นอ้อผิดหรือผิดไม่ผิดเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ผมผมไม่ใช่ศาลแล้วก็ผมไม่ใช่มีหน้าที่ในการไปตัดสินใครว่าผิดเพราะคนที่หน้าที่ตัดสินว่าต้นอ้อผิดหรือไม่คือผู้พิพากษา คือศาล นะตราบใดที่ยังไม่มีคำพิพากษาเนี่ยถือว่าผู้นั้นบริสุทธิ์เช่นคดีบิ๊กโจ๊กเนี่ยเห็นนะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยโดนกล่าวหาเรื่องอะไร เรื่องอะไรครับสมคบฟอกเงินปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ149ต่างๆทุกวันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ถูกกล่าวหาเยอะแยะมากมายแต่ เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา29วรรค2นะ ท่านลองเข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่ารัฐธรรมนูญมาตรา29วรรค2นะครับเขาจะเขียนครับตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุด ให้สันนิษฐานว่าผู้นั้น เป็นผู้บริสุทธิ์และจะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนผู้กระทำความผิดมิได้ นะบิ๊กโจ๊กก็เหมือนกันถูกกล่าวหาถูกอะไรต่างๆคณะพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลต่างๆกล่าวหาว่าสมคบฟอกเงินศาลออกหมายจับอะไรต่างๆแต่ในชั้นนี้บิ๊กโจ๊กยังเป็นผู้บริสุทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา29วรรค2ต้นอ้อก็เหมือนกัน นะครับ นะเพราะฉะนั้นติดตามข่าวอย่างมีสติ นะครับอย่างมีสตินะครับคดีของต้นอ้อเนี่ยหนึ่งทำให้เห็นว่าเราจะได้เข้าใจกฎหมายรัฐธรรมนูญว่าเราไม่ควรไปตัดสินคน นะเพราะเราไม่ใช่ผู้พิพากษานะครับนะยังสันนิษฐานเป็นผู้บริสุทธิ์ใครคิดว่าเขาทำผิดก็ไปดำเนินคดีกับเขา อันที่สอง คดีต้นอ้อทำให้เห็นว่าการคบเพื่อน นะคดีต้นอ้อเนี่ยก็เหมือนโดนหักหลังหรือเปล่าเพื่อนหักหลังไหมรู้จักกันมานะเคยไปติดต่อเพื่อให้นะขอตำแหน่ง บัตรในสภาเคยคุยกันเคยไปจ้างให้เขาทำนู่นทำนี่เคยไปติดต่อเรื่องอยากจะได้วุฒิการศึกษาปริญญาตรี นะ แบบไม่ต้องเรียนไปลงชื่อไปอะไรเสร็จแล้วได้วุฒิคุยกันไปคุยกันมาไอ้คนที่ออกมาแฉก็เป็นเพื่อนกัน สุดท้าย การกระทำในลักษณะนี้เหมือนการหักหลังเพื่อนหรือเปล่าพี่น้องไปดูนะเพราะฉะนั้น คดีต้นอ้อแสดงให้เห็นว่า เพื่อนไว้ใจไม่ได้หรือเปล่า นะ เพื่อนไว้ใจไม่ได้หรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นการมีเพื่อนก็ต้องระวังนะอย่างกรณีต้นอ้อเนี่ยเพื่อนออกมาแฉ หลายคนบางคนบอกหักหลังหรือเปล่าไม่รู้แต่เราคุยกับเพื่อนเราแชทกับเพื่อนแต่เพื่อนเอาแชทมาให้นักข่าวและมาแถลงข่าวอันนี้ ทำให้เราเดือดร้อน นะไม่ว่าเราจะทำดีทำชั่วทำเลวอะไรต่างข้อมูลที่เราคุยกันมันก็แสดงให้เห็นถึงการหักหลังเพื่อนหรือเปล่าเพราะนั้นพี่น้องครับ คบกับเพื่อนคุยกับเพื่อนบางครั้งเราดูแล้วบางคนเป็นเพื่อนสนิทแต่สุดท้ายเพื่อนเรา จะหักหลังเราหรือเปล่าเหมือนคดีต้นอ้อเขาดูเอาละครับ นะครับนะคุยกันส่วนตัว ไปติดต่อเขาอยากจะเป็นนักการเมืองอยากจะเป็นเจ้าหน้าที่ทางการเมืองอยากจะมีบัตรเบ่งในสภา เราก็ไปติดต่อเขาเอง จ่ายเงินเองอะไรเองสุดท้ายเราเอามาแฉซะเอง นะแล้วเราก็ไปติดต่อเขาเองเพื่อที่อยากจะมีบัตรมีอะไรต่างๆนะแต่สุดท้ายเรามาแฉกับเขาแบบนี้เพื่อนหักหลังเพื่อนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคบคนต้องระวัง คนที่ หักหลังเพื่อนมันก็สามารถจะหักหลังทุกคนได้หรือเปล่าอันนี้ขออนุญาตตั้งคำถาม สมมติเพื่อนต้นอ้อหักหลังต้นอ้อวันข้างหน้าเพื่อนคนนี้ ไปคบคนอื่นอีกก็จะหักหลังคนอื่นหรือเปล่าเราไม่รู้อันนี้เป็นข้อคิดที่พี่เดย์อยากจะฝากว่าการคบคนต้องระวังถ้าเรามีเพื่อนแล้วสมมุติว่าเรามีเพื่อน และเพื่อนเราคุยอะไรเรื่องส่วนตัวกันเป็นความลับเช่นเรามีเมียน้อยเราไปทำผิด นะเราไปซื้อวุฒิการศึกษาเราไปซื้อตำแหน่ง นะเพื่อนเราก็เป็นคนบอกละช่วยหาหน่อยเราอยากจะมีตำแหน่งในสภาเราอยากจะเป็นกรรมาธิการเราอยากจะเป็นเลขาเราอยากจะมีบัตรเบ่งเข้าสภา เราจบม.6 แต่เราอยากจะจบปริญญาตรีแบบไม่ต้องเรียนลงชื่ออ้าวสมมติเราก็บอกเอ้าเดี๋ยวจัดการหาให้ตกลงกันเรียบร้อย นะวันดีคืนดี นะเพื่อนเอาเรื่องที่เราคุยสองคนมาแฉก็ลองคิดดูนะครับว่า เราควรจะมีเพื่อนแบบไหนคดีต้นอ้อสอนเหตุการคบเพื่อน ถ้าเพื่อนหักหลังเราวันหน้า เพื่อนก็ต้องหักหลังคนอื่นเพราะอะไร อดีตสะท้อนปัจจุบันปัจจุบันสะท้อนอนาคตเพราะนั้นคดีต้นอ้อ นะทำให้เราเห็นเลยว่า ไว้ใจใครไม่ได้ไว้ใจเพื่อนไม่ได้เราคุยอะไรกันต่างๆนะเพื่อนอัดเสียงไว้อัดคลิปผมมีลูกความเป็นคนดังนะมาจ้างผมว่าความ และแอบบันทึกเสียงผมเอาไปให้บุคคลภายนอกผมรู้ปุ๊บผมโทรยกเลิกเลยผมไม่ทำคดีให้คุณเลยเพราะว่าผมถือว่าเป็นเรื่องสกปรก นิสัยผมนะใครจะมาอัดเสียงอัดคลิปอะไรต่างต้องขออนุญาตถ้าใครจะมาเอาแชทของผมไปให้คนนั้นนี้ผมไม่คบก็ถือว่าคนเหล่านี้คือคนสกปรกในสายตาผมผมไม่ได้ว่าใครนะผมว่าเป็นเรื่องการกระทำที่สกปรก นะเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้วันนี้เขาหักเรามีเพื่อนวันนี้เขาวันนี้หักหลังเราวันหน้าก็ต้องไปหักหลังคนอื่นไปทั่ว เหมือนพวกย้ายพรรคการเมืองวันนี้อยู่พรรคฝ่ายรัฐบาล อีกวันไปอยู่ฝ่ายค้าน นะ พอรัฐบาลยกตัวอย่างสมมติ วันนี้อยู่ฝ่ายพลเอกประยุทธ์ประยุทธ์หมดอำนาจเอาไปอยู่พรรคเพื่อไทยไปอยู่นู่นไปนี่ย้ายไปเรื่อยๆนะคนที่ย้ายไปเรื่อยๆแล้วก็เอาความลับของเพื่อนไปเปิดเผยเนี่ยคนแบบนี้ก็เรียกว่าอะไร หักหลังเพื่อนหรือเปล่าคบได้ไหมพี่น้องคิดดูนะเพราะฉะนั้นคดีต้นอ้อเนี่ยเราจะได้คิดข้อที่3เป็นคนดังเป็นอินฟลูเอนเซอร์เหมือนผมเนี่ยอย่าทำอะไรที่มันเทาๆอย่าทำอะไรที่มันดูแล้วไม่เหมาะสม ถ้าไปทำอะไรที่มันเทาๆหรือไม่เหมาะสมอย่างกรณีต้นอ้อเนี่ยเป็นบทเรียนเลยเวลาคุณโดนแฉอะไรขึ้นมาเนี่ย ชื่อเสียงเกียรติยศที่คุณสร้างมาเนี่ย นะมันก็จะป่นปี้และเสียหายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้จากคดีของน้องต้นอ้อ นะครับมันเป็นเลยแล้วก็ข้อสุดท้าย คุณจะเป็นคนเด่นคนดังเวลาที่คุณต้องเพลียงพล้ำตกอับ ถึงเวลาเพื่อนกระโจนหนีหมดอะ ผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้ ต้นอ้อทำเองผมไม่สนิทผมไม่อย่างนั้นนี่หนีหมดครับถึงเวลาเราจะไม่ค่อยมีเพื่อนอย่างกรณีต้นอ้อเนี่ย ใครจะไปยืนเคียงข้างเขาใครจะไปพูดแทนเขา นะนักข่าวก็บอกเอ้าไปอุ้มเขาหรือเปล่าอย่างเมื่อวานนี้ผมไม่ให้สัมภาษณ์คุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เขาก็ถามเรื่องต้นอ้อบอกพี่เดจะอุ้มต้นอ้อเลย คือทุกคนเนี่ยเวลาถึงจุดพวกดีดหนีหมดอะนะต้นอ้อนี่ก็ทำไม ไม่มีเพื่อนเวลาเราตกต่ำจำไว้เลยนะเราจะไม่มีเพื่อนแต่สำหรับผมเนี่ยกับต้นอ้อเนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิม แต่ผมไม่ได้สนับสนุนการกระทำอะไรที่ผิดกฎหมายศีลธรรมไม่สนับสนุนครับ แต่ยังเป็นเพื่อนแล้วก็ให้คำแนะนำทางด้านกฎหมายกับน้องตลอดเวลานะครับนะเพราะฉะนั้น เราจะดูว่าใครเป็นเพื่อนเราเนี่ยดูตอนที่เราแม่งแย่สุดๆอย่าไปดูตอนที่เราแม่งรวยสุดๆดังสุดๆตอนนั้นน่ะเพื่อนแม่งเยอะ อย่างต้นอ้อเนี่ยพอโดนแฉโดนอะไรกันมาหนีกันหมดกระเจิงอ่ะ ผมไม่รู้จักผมไม่สนิทบางคนก็มาซ้ำเติมมันอะไรล่อให้เต็มเหนียวเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นบทเรียนของต้นอ้อว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะเป็นคนดังเราอย่าไปยุ่งกับเรื่องอะไรไอ้พวกซื้อขายตำแหน่งวุฒิอะไรต่างเนี่ยนะถึงนะอย่าไปรู้ไปเห็นเลย เราไม่ต้องไปเกี่ยวข้องเราแค่ไปรู้ไปเห็นเราก็ชิบหายแล้ว นะจำไว้นะ จำไว้เลยนะคนที่หักหลังเพื่อน มันแม่งก็หักหลังทุกคนเนี่ย วันนี้นะ หักหลังต้นอ้อวันหน้ามันก็หักหลังคนอื่นไปทั่ว อันนี้ผมพูดแบบกว้างๆนะ ใครเห็นด้วยกับผมก็แสดงความคิดเห็นมาไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็พี่เดย์เล่าให้ฟังว่าอย่าไว้ใจคน นะทุกคนเนี่ยแม่งมีด้านมืดหมดเนี่ย ด้านเทาด้านอะไรต่างๆเป็นผู้ชายแม่งก็มีเมียน้อยเอาเรื่องเมียน้อยไปคุยกับเพื่อนเอาเพื่อนแม่งแคปไปให้เมียหลวง นะเนี่ยไอ้พวกแบบเนี้ยไอ้คนประเภทเนี้ยเราจะคบไหมเราคุยกันเรื่องที่ว่าเดี๋ยวเราประหยัดเงินใต้โต๊ะ นะ ประหยัดเงินใต้โต๊ะไปซื้อขายตำแหน่งเราคุยกับเพื่อนเราไว้วางใจเพื่อนเพื่อนแม่งเอาไปแถลงข่าวเอาไปออกทีวีซะซัดเราซะน่วมเลย นะครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรคบคนที่หักหลังเพื่อนหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะแต่ต้นอ้อทำผิดติดคุกไปถูกดำเนินคดีไปพี่เดไม่เคยสนับสนุนคนผิด นะแต่ส่วนไหนที่เขายังช่วยเด็กช่วยอะไรได้ พ่อแม่ตีเด็กพ่อแม่รังแกต้นอ้อไปช่วยมาอันนี้อยากให้แยกแยะ เพราะฉะนั้นอย่าคบคนที่หักหลังคน นะครับนะ นะครับเมื่อวานเนี่ยมีคนดังเนี่ยมาหาผมเขาบอกนะมีคนดังคนหนึ่งที่ชอบแฉครับแฉคนนั้นแฉคนนี้อะไรต่างแต่ปรากฏนะไปตั้งกลุ่มไลน์กันพอตั้งกลุ่มไลน์เสร็จแล้วก็แนะนำให้คนนั้นไปร้องเรียน ร้องเรียนใครก็แล้วแต่ที่เป็นคู่กรณีตัวเองนะไปตรวจสอบภาษีบ้างอะไรบ้างแต่ตัวเองไม่ไปแต่สั่งให้เขาไปร้องเรียนคนแบบนี้ก็มี นะครับนะวันๆก็จะพยายามจะไป ทำเฟซปลอมมั่งนะทำอะไรปลอมๆขึ้นมาแล้วก็เที่ยวไปด่าชาวบ้านเขา นะครับแบบนี้ก็มีคนในสังคมคือคนป่วยทางจิตเราอย่าไปคบคนพวกนี้ นะครับอันนี้คือสิ่งที่พี่เดย์อยากจะเล่าให้ฟังเรื่องต้นอ้อ นะครับนะก็ว่ากันไปใครผิดใครถูกก็รับเวรรับกรรมกันไป นะครับ รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ นะครับนะแล้วก็เวลาล้มแล้วก็อย่าไปข้ามเขา นะทุกคนแม่งมีความผิดทั้งนั้นมีคดีความมีอะไรเต็มไปหมดอ่ะคนดังๆผู้ประกาศข่าวก็เคยติดคุกติดตารางกันมาเพราะฉะนั้น พอวันหนึ่งออกจากคุกมาเขาก็ยังสามารถเป็นผู้ประกาศข่าวก็มีเยอะแยะมากมายหลายคนมีคดีความติดคุกติดตารางเยอะแยะ นะแม้กระทั่งคนดังๆหลายคน คุณชูวิทย์ก็เคยติดคุกก็ออกจากคุกมา หลายๆคนครับคุณเทพไทยเสนพงศ์ก็เคยติดคุกออกมา ก็ออกมาสังคมก็ให้โอกาสเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะให้สังคมให้โอกาสคุณต้นอ้อ อันไหนผิดว่ากันไปแต่อย่าไปตัดสินเขาศาลยังไม่ตัดสินเลย ไปบอกเขาแล้วซื้อขายตำแหน่งปลอมวุฒิอะไรต่าง นะครับ นะอย่าไปทำตัวเป็นศาล รอให้ผ่านกระบวนการก่อน นะครับ นะ นะฮะ มีคนถามแต่เรื่องคุณชาญคุณชาญจะได้นั่งนายกอบจไหม นะครับคุณชาญจะได้นั่งหรือไม่นั่งอยู่ที่ศาลครับตอบไปแล้วนะครับคุณชาญนะอย่าถามอะไรซ้ำๆนะครับ อย่าถามซ้ำๆนะครับก็ นะบอกไปแล้วนะครับคุณชาญจะได้นั่งหรือไม่อยู่ที่คำสั่งศาลนะครับนะครับ ว่ากันไป วันนี้ทนายเดชาพูดดีนะฮะเพื่อนที่หักหลังเพื่อนคบไม่ได้เชื่อผม นะเราอย่าไปคบคนพวกนี้วันนี้ก็หักหลังต้นอ้อวันหน้าเขาก็ต้องหักหลังคุณ เพราะคนที่แม่งหักหลังคนนี่นะโอ้โหไม่ไหวแล้ว นะครับตัวเองก็ไปร่วมกระทำความผิดกับเขามานะผมไม่ได้หมายถึงใครนะคุณไปร่วมกระทำความผิดกับเขามาแล้วคุณก็มาแฉเขา นะครับ นะก็พี่น้องประชาชนก็ดูแล้วว่าเรามีเพื่อนแบบนี้หักหลังเราแล้ววันหน้าก็ต้องหักหลังคนอื่นคนแบบนี้จะคบได้ไหมล่ะคุณกล้าไหมล่ะ เหมือนผมมีเพื่อนเนี่ยผมมีเมียน้อยผมก็เล่าให้เพื่อนผมฟังแม่งแคปไปบอกเมียหลวงเนี่ยคบได้ไหม อัดเสียงไปให้เมียหลวงนี้ไปเอามาแฉเงี้ยเราเป็นเพื่อนกันเอามาแฉ คือคนมันคบไม่ได้ นะครับคดีศรีสุวรรณไปถึงไหนแล้วอยู่ที่ตำรวจครับ มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่า นะครับ นะเพราะฉะนั้นนะอันนี้ฝากไว้ต้นอ้อทำผิดถูกดำเนินคดีไปแต่ถ้าเขาไม่ได้ทำความผิด อย่าไปตัดสินเขาอย่าไปเล่นเกินบท นะอย่าไปถึงเวลาก็ลุมขยี้เขาอันนี้คือฝากไว้นะครับ นะ นะครับนะ เลือกคบคน เพื่อนคือเราสามารถจะคุยทั้งด้านดีด้านชั่วได้หมดแต่ไม่ใช่พอคุยด้านชั่วด้านเลวเพื่อนเอามาแฉ นะครับไอ้แบบนี้เราไม่ควรคบ นะครับแล้วก็อันไหนทำผิดต้นอ้อต้องรับผิดแต่ เรามีเพื่อนเราไปทำความผิดอะไรเราก็เล่าให้เพื่อนฟังคิดว่าเพื่อนจะรักษาความลับแต่เพื่อนหักหลังเราอันนี้ นะยิ่งกว่างูพิษ นะครับมีหมาเป็นเพื่อนดีกว่าหลายคนบอก นะครับ